ผลจากการโหวตนะครับการลงคะแนน ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเป็นนายก บริหารบ้านเมืองต่อไปเนี่ย นะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรส่วนใหญ่ ยังให้ความไว้วางใจนายกและรัฐมนตรีในการทำงานเพื่อประเทศชาติประชาชน แต่การที่นายสุทินคลังแสง และพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยังเล่นการเมืองแบบขี้แพ้ชวนตี นะครับคงจะหน้าแตกเย็บไม่ติดจากผลงานที่จะ ทำงานโชว์นายใหญ่ทางไกล แต่ผลปรากฏว่า ทำงานประสบความล้มเหลวพ่ายแพ้ นะครับไม่สามารถที่จะล้มนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลได้ก็เกิดอาการหน้าแตกเลยกลายเป็นอันธพาลของสภา ที่แพ้ชวนตีครับ กล่าวหาใส่ร้ายโดยเฉพาะกรณีกล่าวหาว่ามีการจ่ายเงินให้กับสสในชั้นสามนั้น เป็นการกล่าวหาที่เป็นเท็จ และไม่มีหลักฐานข้อมูลข้อเท็จจริง ซึ่งคงไม่มีนายกหรือใครที่จะไปทำการจ่ายเงินจ่ายทองกันลักษณะเช่นนั้น การกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐานกล่าวหาเลื่อนรอยใส่ร้ายป้ายสีเช่นนี้ จำเป็นต้องดำเนินการตามกฎหมาย นะครับโดยเฉพาะ นะครับใครที่เป็นหัวหน้า นะครับในการที่จะนะครับกล่าวหาใส่ร้ายนายสุทินคลังแสงเองก็ดีนายวิสารเตชะธีรวัฒน์เองก็ดีนะครับพรรคเพื่อไทยคนไหนกล่าวหาต้องดำเนินการตามกฎหมายครับ การที่นะครับที่แพ้ชวนทีอันธพาลครองเมืองแล้วจะไปยื่นต่อกรรมาธิการปปช ก็รู้อยู่แล้วว่ากรรมาธิการปปชนั้น ใครเป็นประธานก็คือพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนะครับเป็นประธานปปช ก็เป็นพรรคฝ่ายค้านร่วมกันก็แสดงว่าใช้ทฤษฎีสมรู้ร่วมคิดทฤษฎีสมคบคิดนะครับที่จะวางแผนนะครับเล่นงานนายกแล้วก็เขาเรียกว่านะครับกัดไม่ปล่อยกัดไม่ไม่ปล่อยกัดไม่วางมือเพราะอะไรครับเพราะต้องการที่จะเอาใจ นายใหญ่ทางไกลงานนี้นายใหญ่ทางไกลสั่งให้นะครับล้มรัฐบาลให้ได้ล้มนายกให้ได้ทำไม่สำเร็จ ก็เลยหาแนวทางที่จะเอาอกเอาใจให้นายใหญ่นะครับงานนี้เกิดความผิดหวังคงต้องบอกนายครับผมผิดไปแล้วนายครับผมพลาดไปแล้วนายครับผมทำไม่สำเร็จนายครับสิ่งที่นายสั่งให้ทำไม่เรียบร้อยเพราะสสส่วนใหญ่นะครับยังสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกต่อครับนายครับนี่คือสิ่งที่จะต้องไปรายงานนายใหญ่ ลักษณะของขี้แพ้ชวนตีลักษณะนะครับอาการหน้าแตกเย็บไม่ติดเช่นนี้เนี่ยนะครับผมเองต้องให้ฝ่ายกฎหมายดำเนินการว่านะครับจะต้องดำเนินคดีกับคนที่กล่าวหา นะครับว่ามีการจ่ายเงินในสภาอันทรงเกียรติซึ่งการจ่ายเงินนั้นก็คงเป็นไม่ได้เรื่องกระเป๋าเอกสารของท่านนายกนะครับก็กล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีเช่นเดียวกันก็ได้พิสูจน์ให้นักข่าวแล้วว่าเป็นกระเป๋าเอกสารจริงๆไม่ได้เป็นกระเป๋าขนเงินขนทองตามที่ฝ่ายค้านกล่าวหาดังนั้นจุดนี้นะครับจะดำเนินการอย่างเด็ดขาดกับคนที่กล่าวหาใส่ร้ายป้ายสีนะครับโดยเฉพาะ คนในพรรคเพื่อไทยครับ